สวัสดีจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่กันที่พุทธมณฑลนะคะ สุพรรณบุรีค่ะ ตรงนี้นะคะอ่าเรียกสั้นๆ คนแถวเนี้ยเขาจะเรียกว่าวัดเขาทำเทียมค่ะ และบริเวณอันกว้างใหญ่นี้นะคะ ก็คือสมัยก่อนอะตรงเนี้ยอ่ามันเป็นเหมืองแร่นะคะ แล้วเขาก็เอามาทำเป็นพุทธมณฑลนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะอยู่ที่ตำบลอู่ทองอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แล้วก็ บริเวณอันกว้างใหญ่แห่งนี้นะคะ ถ้ามาตอนเย็นเนี่ยคิดว่าจะดีกว่า เพราะว่ามันจะไม่ร้อนนะคะ ถ้ามาแบบกลางวันนี่คือคุณอาจจะสลบได้นะคะ นู่นนะคะไกลๆตรงนู้นน่ะเห็นไหมคะที่นิ้วชี้อ่ะตรงนั้นน่ะคือสกายวอล์กนะคะ ซึ่งสูงมากแล้วก็สวยมากนะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดให้อ่านักท่องเที่ยวขึ้นไปเดินชมนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพระพุทธรูปแกะสลักกันใกล้ๆนะคะ เอ๊ะอะไรเอ่ยเบื่อมีคนมาเรียก ทาดาทุกคนเราขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเขาจะมีรถไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวนะคะ ส่วนค่าใช้จ่ายเนี่ยแล้วแต่เราจะช่วยเหลือเขานะคะ เขาจะมีกล่อง เอาไว้ใส่ตังค์อ่ะอยู่ที่รถนะคะ ก็นี่นะคะอันนี้สงกับการที่มากับคนแก่นะคะ มากับแม่นะคะ รถเขาก็มาจอดถามเลยว่าเออขึ้นไหมจะได้ไม่ต้องเดินเหนื่อยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ดูนะคะ ด้านบนกันนะ จะไปดูถ้ำ ด้านหลัง ด้านหลังพระพุทธรูปแกะสลักอ่าพระพุทธรูปแกะสลักเขาจะเรียกว่าพระพุทธรูปปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมินะคะ เรียกสั้นๆว่าหลวงพ่ออู่ทองค่ะ ก็เดี๋ยวมาชมบรรยากาศอ่าไปพร้อมๆกันนะคะ มาช่วงเย็นก็นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าที่นี่เหมาะกับการมาแบบเย็นๆหรือไม่ก็มาเช้าๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะอ้อมไปทางด้านหลังของพระพุทธรูปแกะสลักนะคะ เพื่อไปอ่า ไปชมถ้ำนะคะ แต่ว่าถ้ำอันนี้ไม่ใช่ถ้ำตามธรรมชาตินะคะ เป็นถ้ำที่เขาสร้างขึ้นมา นี่นะคะ เป็นถ้ำอยู่ข้างหลังพระพุทธรูปแกะสลักนะคะ สูงมากใหญ่มากและอลังการมาก เรียกว่าเป็นถ้ำหรือแบบเป็นอุโมงค์ดีล่ะดูอีกทีมันก็แบบคล้ายๆอุโมงค์นะ ก็ข้างในนี้ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่นะคะ เราก็มามาไหว้ท่านขอพรได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะพาเดินเข้าไปนะคะ แล้วก็จะไม่ย้อนกลับมาทางเดิมแล้วนะ เดี๋ยวหนูจะเดินทะลุออกไปทางอ่าถ้ำฝั่งนู้นเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นหนูขอไปไหว้พระก่อนนะคะ จากข้อมูลที่ถามมานะคะ เขาบอกว่าตรงเนี้ยเออมีการค้นพบศิลาจารึกภาษาสันสกฤตโบราณ ปุษยคีรีหรือปุษยคีรีนะคะ แปลว่าภูเขาดอกไม้ นักวิชาการส่วนใหญ่อะเขาก็เลยตีความชื่อว่าปุษยคีรี ซึ่งหมายถึงเขาทำเทียมค่ะ ก็ฝั่งนู้นนะคะก็ มีพระเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเดินไปถ่ายไปดู ใกล้ๆนะคะ อ๋อ อันนี้อะไรไม่แน่ใจพระแม่ธรณีหรือเปล่านะคะ ถ้าผิดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวออกไปดูอีกฝั่งกันดีกว่าค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ซึ่ง อ๋อ ฝั่งนี้นะทุกคน เอ่อ เราจะมองเห็นนู่นนะคะ สกายวอล์กอยู่ลิบๆนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ชัดเดี๋ยวต้องออกไปดูข้างนอกอุโมงค์นะคะ ตอนนี้คืออุโมงค์ที่เราเดินทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็น เอ่อ วิวประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็ ก็ไม่ได้มีอะไร เพราะว่ามันเป็น เราต้องเดินลงไปนะคะ นี่นะคะ ที่เราเดินทะลุออกมาจากฝั่งโน้นนะ ถ้ำเทียม อุโมงค์เทียมที่เขาเจาะไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่องสกายวอล์กดีกว่า เดี๋ยวหารูก่อนลงตรงไหนได้บ้าง แต่มันเดินลงไปไม่ได้นะทุกคน มันเป็นเหวนะ โอ้ นี่นะคะ สกายวอล์กสูงมากๆ ยังสร้างไม่เสร็จ อลังการมากเลย เหมือนเมืองจีนไหมแบบเนี้ย เดี๋ยวไปดูอีกช่องหนึ่งซิว่าจะมองเห็นไหมนะคะ เมื่อกี้แม่กับน้ามายืนตรงช่องนี้นะ แม่บอกให้เข้าไปรูนี้นะ แต่ระวังร่วงนะคะ ผมก็จะเข้ามารูนี้นะ โอ้โห ก็จะเห็น เห็นสกายวอล์กนะคะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดีกว่าเนาะ แต่ว่าแบบเนื้อที่ที่เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างใหญ่อลังการมากนะคะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างพร้อมๆกันค่ะ ทุกคนเห็นแดงๆอันนี้ไหม นี่คือเซียมซียักษ์นะคะ ใหญ่มากๆเลยนะ คิดว่าคนที่จะเอ่อเสี่ยงดวงเนี่ย คงไม่ต้องเขย่าแล้วล่ะ อยากได้อันเนี้ยก็หยิบเอานะคะ นี่นะคะ ก็มีคนมาหยิบเอาหยิบเล่นหยิบถ่ายรูปเยอะมากนะคะ ก็สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่แบบสวยงามมากๆที่สำคัญนะคะอ่าเข้าฟรีด้วยค่ะ เขาไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไร เรามาแล้วเราก็มาอ่าทำบุญให้กับวัดนะคะ เก็บภาพยามเย็นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมเอ่อสวนหย่อมข้างล่างกันนะคะ ตรงบริเวณหน้าสกายวอล์กนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าทริปนี้เราจะไม่เดินค่ะ ใช้บริการรถของทางวัดค่ะ เอาละค่ะ ว่าแล้วก็ไปกันเลย รถหยุดแล้วนะคะ จอดลงแล้วนะแม่ก็จ่ายตังค์เลยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไป ดูสกายวอล์กใกล้ๆกันนะคะ ไม่ได้ขึ้นได้ดูก็ยังดีค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ สวนหย่อมนะคะ มาตอนเย็นๆก็บรรยากาศดีมากนะ รู้สึกว่าจะมีคนมาพักผ่อนค่อนข้างเยอะ นี่นะคะสกายวอล์กของเรานะคะ ขนาบไปบนหน้าผานะคะ จะสูงกี่ชั้นไม่รู้นะ ฝั่งนู้นก็เป็นพระพุทธรูปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะ ปิดท้ายคลิปไว้กับบรรยากาศ ของสกายวอล์กที่วัดเขาทำเทียมเข้าฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ สวัสดีและขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปช่องน้องฉงายฉายละครสั้นค่ะ